เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ฟออิมอ กันอีกแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยมีน้องๆเพื่อนๆหลายคนนะครับคอมเมนต์มาเยอะนะครับว่าอยากให้พี่สอนจับบอสหน่อยพี่สอนตีบอสหน่อยสอนอะไรพวกนี้หน่อยนะครับว่าเราจะได้บอสเอาไว้ใช้ทำงานหรือว่าได้พวกมอนฟรีๆเนี่ยต้องทำยังไงบ้างนะครับโอเคเดี๋ยว EP นี้เนี่ยเดี๋ยวจัดให้เลยแบบแจ่มๆนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะได้ตัวอะไรติดไม้ติดมือกลับบ้านไปบ้างนะครับในทั้งหมด40โปเกบอลนะเดี๋ยวจะหามานะครับโอเคไปเริ่มกันเลยเนี่ยครับเราแค่มาทำการยืนข้างหลังบอสนะครับแล้วก็สุ่มปลาไปเรื่อยๆแล้วเราไม่ต้องตีไม่ต้องอะไรเลยนะเพราะว่าเข้ามาครั้งแรกเนี่ย ตัวบอสเนี่ยมันจะยืนนิ่งๆก่อนนะครับแล้วให้เราเนี่ยวิ่งอ้อมหลังวิ่งอ้อมหลังปุ๊บเราค่อยๆปาค่อยๆปาทีละนิดเนี่ย ได้มาแล้วแบบง่ายๆเลยไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับเมื่อกี้ <laughs> เสียโปเกบอลไป2ลูกเองนะครับตอนแรกคิดว่าจะเยอะกว่านี้ด้วยเนี่ยบทมันจะได้มันได้เลยนะครับแล้วเวลตั้ง20กว่านะครับนี่ดูใครว่าเวลเยอะกว่าเราจะไม่สามารถปาได้นะปาได้ครับมีโอกาสถ้าเป็นพวกบอสเนี่ยก็จะง่ายหน่อยนะอ่ะเดี๋ยวผมจะลองลงอันนี้ให้ดูนะครับยักษ์รบในสงครามนะนี่เลเวล21นะครับโดยที่จะไม่ยิงมันสักแอะเลยนะครับเดี๋ยวดูกันว่าเราจะรอดหรือเปล่าเนี่ยต้องมีกุญแจ dungeon ด้วยนะครับสามารถ เก็บตามพวกลังโจรหรือว่าตามพวกหีบสมบัติหรือว่าพ่อค้าได้นะเดี๋ยว EP หน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำสอนนะครับว่าพ่อค้ามีจุดไหนบ้างแล้วก็กำมะถันหาได้จากไหนนะครับก็ขอกำลังใจคนละ1เม้น1ไลค์ด้วยนะครับโอเคกดเข้าไปเลยครับเดี๋ยวเข้าไปดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะ เนี่ยพอเราเข้ามาถึงใช่ไหมครับเราจะมายืนอยู่หน้าดันตรงนี้นะครับหน้าบอสตรงนี้เลยแล้วเราให้เราเนี่ยทำการเดินอ้อมนะครับดูเดี๋ยวผมเก็บอาวุธก่อน เราจะไม่ใช้อาวุธไม่ใช้ความรุนแรงนะทุกคน <laughs> นี่แล้วดูนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะหมดโปเกมอนไปกี่ลูกนะสำหรับเจ้าตัวนี้เมื่อกี้เนี่ยบอสตัวเมื่อกี้เนี่ยเราหมดโปเกบอลไปแค่2ลูกเท่านั้นเองนะครับอ่ะดูนะลูกที่1เปี้ยงปาครับอุ้ยไม่ได้ครับ ลูกที่2เปี้ยงอ่ะดู 9% ครับ 10% นะ ถ้าอย่างนี้ไม่น่าได้ครับโอเค อีกทีครับ ปึ้ง ดูฮะ ไม่ขยับอย่างนี้ไม่น่าได้นะครับนานเกินนะโอเคผ่านไป4ลูกแล้วนะครับตอนนี้อุ้ยเดี๋ยว ดูซิ 10% มันจะได้หรือเปล่าจะหมดกี่ลูกนะครับผมให้เต็มที่เลยนะ30ลูก34ลูกอ่ะแล้วผมจะพอนะถ้าไม่ได้ก็พอละ แล้วเดี๋ยวจะไล่ยิงมันแทนนะฮะโอ้ยด้านนี้เหลือ 2% เองพระเจ้า อุ้ยมันผลักออกนะครับ ดูนะครับอุ้ยเหลือ36แล้วนะครับตอนนี้ <laughs> เริ่มใจคอไม่ดีละเมื่อกี้แบบไม่ได้ตั้งใจนะครับ2ลูกได้เฉย ปาดูครับ 2% ต้องปาจากด้านหลังครับด้านหลังเนี่ยเปอร์เซ็นต์การปาจะเยอะกว่านะครับ โอกาสได้เนี่ยจะค่อนข้างมากกว่าเนี่ยมันจะเริ่มต้นที่ 10% ถ้าปาด้านหน้าเนี่ยมันจะแค่ 2% เท่านั้นเองนะฮะ โอ้ยเดี๋ยวมันเข้าไปในร่องแล้วนะ จะตามเข้าไปปายังไงเนี่ย ปายากแล้วนะครับเนี่ยมันแล้วแต่รอบด้วยนะครับอย่างบางรอบเนี่ยก็แบบ2ที่3ที่ติดเลยนะอ้าวนี่ขยับแล้ว20 90อ่ะเห็นไหม เรียบร้อยครับใช้ไปทั้งสิ้น14ลูกเท่านั้นเองนะครับแต่ได้บอสมา1ตัวนะครับดูคิดดูว่า ดีขนาดไหนนะครับทุกคน <laughs> ดูบอสที่ได้มาใหม่นะความสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับนี่ยักษ์ลบในสนามนี่ตัดต้นไม้2นะครับแล้วก็ขนย้าย3โอ้โหเป็นตัวฟาร์มที่ดีเยี่ยมอีก1ตัวเลยนะครับแล้วก็เมื่อกี้ ตัวเทพธิดาที่ผมได้มานะเนี่ยครับทุกคน เนี่ยครับ3เลยนะครับโอ้โหแล้วก็ขนย้ายอีก1นะเดี๋ยวต้องเอามาใช้ในการคราฟของแทนนะเพราะว่ามันบวก3เลยนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างดีเยี่ยมมากๆนะครับเดี๋ยวต้องเอามาใช้เลยแหละได้ตัวฟาร์มแน่ๆแล้ว2ตัวนะสำหรับวันนี้นะเนี่ยก็ประมาณนี้เองนะครับสำหรับใครที่ให้สอน จับพวกตัวบอสนะว่าพี่จับยังไงมีวิธีจับไหมมันยากหรือเปล่ามันง่ายหรือเปล่านะผมจับให้ดูเลยนะครับเนี่ยแบบง่ายๆเลยนะไม่ต้องใช้อะไรเลยนะครับเนี่ยส่วนไอ้ตัวเนี้ยเวล24ผมหาไม่เจอนะครับน่าจะมีคนตีไปแล้วเนี่ยตัวนี้เวล19เวล14เนี่ยไอ้3ตัวนี้เนี่ยไปถึงที่แต่ไม่เจอสักตัวเลยนะครับน่าจะมีคนจับไปแล้วส่วนผมเนี่ยอยากลองเจ้าตัวมังกรเวหาด้วยนะเดี๋ยวผมให้อีก1ตัวละกันมังกรเวหาตัวสุดท้ายมีอยู่30ลูกเนี่ยไม่ได้ก็คือไม่ได้จบเลยนะครับก็จะจบ EP นี้อย่างเศร้าใจเลยแต่ถ้าได้ก็เราก็จะได้กลับบ้านไป3ตัวแบบเฟี้ยวๆเลยนะฮะวันนี้เนี่ยนะครับส่วนพวกไข่นะครับเนี่ยมันก็จะอยู่ตามแมปอย่างเงี้ยเนี่ยเราสามารถมาหาเก็บได้เลยนะเนี่ยดูเก็บไปได้เลยนะครับสำหรับพวกไข่นะ เวลาวิ่งผ่านวิ่งอะไรมันไม่มีตายตัวนะครับว่าอยู่ที่ตรงไหนอะไรยังไงบ้างนะบางทีก็เจอโดยบังเอิญนะครับเนี่ยผมได้มาเดี๋ยวไว้โชว์ EP การฟักไข่ทีเดียวได้มาที่บ้านอยู่ 7-8 ใบเลยนะครับเดี๋ยวพาไปดู ส่วนเมื่อกี้นี้นะครับที่ผมบอกว่าจะพาไปบอสข้างบนนะเวล ไปไหนละ บอสข้างบนเวล34ผมลืมไปว่าผมยังไม่ได้นกนะครับอันนี้เปลี่ยนเซิร์ฟมานะก็เลยลืมไปว่ารหัสนี้ไม่มีนกนะครับเพราะฉะนั้นขอแก้ตัวนะครับเอาเวล49เลยดีกว่าผมอยากรู้ว่ามันจะมีโอกาสติดบ้างหรือเปล่า33ลูกเนี่ยถ้าไม่ได้วันนี้ก็คือนั่งหงอยไปเลยนะไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะเดี๋ยวลองดูนะผมก็อยากรู้เหมือนกันเดี๋ยวเรามาลองวัดกันดูนะว่าแบบเวลห่างกันแบบ20เวล30เวลอย่างเงี้ยมันจะมีโอกาสได้บ้างหรือเปล่าอะวิธีการก็เหมือนเดิมเลยนะครับเดินอ้อมหลังฮะ <laughs> เดี๋ยวมาดูว่าตัวนี้ผมจะรอดหรือจะร่วงนะฮะดูแล้วก็ ปาเล็งไปที่เอาไปไหนอะ เอาใหม่ฮะปาไปเลยครับอุ้ย โอเคยังติดอยู่หู 0.72% เอาอะไรมาจับได้ล่ะ <laughs> ปาเลยครับ 0.72 ดูดิมันจะได้ไหม33 ลูกนะฮะมันต้องมี ได้บ้างแหละ วิ่งให้หน่อยวิ่งมาสัก 5% ให้ชื่นใจหน่อย <laughs> โอ้ยโอ้โหวันนี้ 0.02 นะครับเดี๋ยวต้องปาโดนข้างหลังนะ แต่ก็พยายามเนี่ยมันจะเด้งเข้ามันเด้งเข้ากำแพงตลอดเลยนะครับก็เลยไม่รู้ว่า 0.72 มาให้ชื่นใจหน่อยโอ้โหไม่ขยับเขยื้อนเลยนะครับ โอเค10ลูกผ่านไปแล้วนะตอนนี้ มีแววจะได้บ้างหรือเปล่า เพราะว่าถ้าให้เราตีไม่ไหวแน่นอนนะครับเวลมันต่างกันเยอะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมทำคลิปให้ดูเลยนะครับว่าระหว่างแบบเวลเท่ากันเวลเยอะกว่า10เวลแล้วก็เวลเยอะกว่า20กว่าเวลเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรนะครับเนี่ยให้ตัดสินใจเลยนะมี30บอลนะครับ ผมสละมาให้เพื่อนๆดูเลยนะยอมเสียสละ30กว่าบอลเนี่ยแทนที่จะได้แบบ 3-4 เวลเลยนะครับในวันนี้นะต้องแบบยอมเสียไปเลยนะครับปึ๊บโอเคโอ้โห 0.02 พระเจ้าเอาอะไรมาติดล่ะแต่ถ้าได้ตัวนี้ไปนี่ผมก็ยิ้มหวานเหมือนกันนะครับค่ำคืนนี้ ผ่านไปแล้ว20ลูกนะครับยังไม่ขยับเขยื้อนนะทุกคนคิดดูเอา <laughs> เห็นชะตากรรมแล้วนะครับตอนนี้ไม่น่าได้แล้วกลับมือเปล่าแล้วนะครับอ่ะ ก็ไว้ตัดสินใจนะครับว่าเป็นยังไงนะสำหรับคนที่อยากจะมาจับบอสที่เวลเยอะเวลสูงๆนะครับ ดูดิ7ลูกสุดท้าย จะได้ปิดคลิปแบบสวยๆไหมโอ้โหราชาเกลือสมชื่อนะครับเล่นเกมไหนก็เกลือจริงๆโอเคครับเรียบร้อย สรุปเจ๊งนะครับ30กว่าลูกไม่ได้อะไรกลับไปบ้านเลยนะมือเปล่าเลยนะครับวันนี้ <laughs> ไอเราก็เพิ่งเอาไข่ไซยักษ์มาไม่เป็นไรเดี๋ยวไปฟักเอานะครับไม่อยากต่อกรวันนี้นะกลัวเดี๋ยวได้กลับบ้านตัวเปล่าจริงๆนะครับมันจะเปล่ามากกว่านี้ถ้าโดนตีนะครับอ่ะโอเคก็ลากันไปเพียงเท่านี้แล้วกันสำหรับ EP นี้นะครับโอเคสำหรับใครที่ชอบนะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ